ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับน้องนีโน่น้องนีโน่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโสพลจินดาพุทธองนะครับ ตอนนี้ปลูกกัญชาครับตั้งแต่กระบวนการการขออนุญาตการปลูกนะครับ
ทำอะไรเกี่ยวกับกัญชาบ้างครับ ครับ
รวมถึงการทำ by-product นะครับ ขอจดแจ้งนะครับหรืออย.
ทุกอย่างครบวงจร
ทุกอย่างครับครบวงจรครับ one stop one service ครับ
และในส่วนตัวของวิสาหกิจชุมชน
สมุนไพรทางการแพทย์กุดชุมครับ จังหวัดยโสธรครับผม
กุดชุมตอนนี้ปลูกเท่าไหร่ครับปลูกเท่าไหร่
ตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตปลูก200ต้นนะครับ
ตอนนี้ยื่นโครงการหรือยังครับ
กับโครงการยื่นเรียบร้อยครับกับทางกรมการแพทย์
กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับสำหรับน้องนีโน่คนนี้นะครับ
ครับ ไทยก็แพทย์ทางเลือกใช่ครับผมครับ ครับครับตอนนี้เข้าสู่กระบวนการการตรวจแปลงนะครับผมแล้วก็
นี่เฉพาะแปลงที่ยโสนะได้ข่าวว่าไม่ได้ปลูกที่ยโสจังหวัดเดียวนะครับ
ยโสใช่ ใช่ครับมีที่นครพนมมีที่ร้อยเอ็ดนะครับมีที่ขอนแก่นอุดรนะครับ
โอ้เยอะเยอะทีเดียวนะแล้วน้องนีโน่ตอนนี้กระแสเนาะทางท่านผู้ชมนะคงจะได้ข่าวว่าตอนนี้พรบยาเสพติดนะครับฉบับที่7นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว
ใช่ครับ 8ครับ
ตั้งแต่วันที่8นะครับ8 พฤศจิกายน 2564 ได้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับก็จะประกาศใช้นะครับประมวลกฎหมายยาเสพติดนะฮะ
8 ครับวันที่8 ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ฉบับใหม่
ฉบับใหม่นะครับแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่9 ธันวาคม
ธันวา ที่จะถึงนี้
2564 นี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องนิโน่ว่ามันมีข้อดีข้อเสีย อย่างไรครับตั้งแต่พรบฉบับเก่าเทียบกับประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยครับผมมีผลกระทบต่อวิสาหกิจชุมชนยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ในมิติของวิสาหกิจชุมชนเองนะครับก็ มองว่าคือมันเป็นบวกนะครับกฎหมายฉบับนี้ครับเป็นคุณนะฮะคือ
ในคุณด้านไหนตั้งแต่การปลูก
คุณ กระบวนครับการปลูกครับการปลูกก็เราจะเริ่มปกติ
ปกติต้องเป็นวิสาหกิจชุมชน
ต้องเป็นวิสาหกิจชุมชนแต่ตอนนี้
ถ้าประมวลกฎหมายฉบับใหม่เป็นไงครับ
บุคคลอื่นใด
ประมวลกฎหมายยาเสพติดบุคคลอื่นใด
บุคคลอื่นใดก็หมายว่าใครก็ได้ครับใครก็ได้อยากปลูกเนี่ยคือปลูกได้หมด
ใครก็ได้อยากปลูกได้ปลูก ได้ปลูกจริงป่ะ อยากปลูกได้ปลูก
<laughs> อยากปลูกได้ปลูกครับได้ขออนุญาตนะอยากปลูก <laughs> ได้ขออนุญาตครับได้ขออนุญาต
ได้ขออนุญาตไม่ต้องรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนไอ้ยุ่งยาก
ไม่ต้องรวม ถูกต้องครับ
เอกชนนะครับเกษตรกร
ก็นิติบุคคล
ได้หมด
บุคคลธรรมดาได้หมดครับได้หมดยื่นครับโดยผ่านสสจ จังหวัดนั้นๆ
ต้อง MOU ไหมต้องทำความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเหมือนกับฉบับที่ใช้ของพรบยาเสพติด
คือ มีสองกรณีครับจะ
ครับผม
MOU จะ MOA หรือไม่ MOA ก็ได้แต่คุณต้องตอบปลายทางให้ชัดว่า
ปลายทางว่าเพื่อประโยชน์การใช้กัญชาการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ปลายทางจะไปใช้ที่ไหน
ทาง การแพทย์ครับ ถูกต้องครับคุณจะต้องอธิบายให้ได้ว่าปลายทางของช่อดอกกัญชาเนี่ยคุณจะไปที่ไหนครับถ้าตอบอย.ได้ก็จบไม่มีปัญหาครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม ครับ ก็ไม่มีปัญหาก็ปลูกได้ นั่นคือตามประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับที่จะประกาศใช้ในวันที่9นะครับธันวาคม 2564 นี้นะฮะ
ฉบับใหม่ ฉบับใหม่ ธันวาที่ถึงนี้ ถูกต้องครับ
พี่ขอสรุปแล้วกันว่า1ไม่ต้องรวมกลุ่มการเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับคนธรรมดาเกษตรกร
ใช่ครับ ได้หมด
นะครับหรือเอกชนได้หมดมีเงินก็ได้หมดแต่ว่าแล้วก็จะ
มีเงินได้หมด ใช่
MOA หรือจะทำความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเช่นโรงพยาบาลหรือกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกหรือไม่ก็ได้
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ทำความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอาจจะดำเนินการไปได้ยากหน่อยเนื่องเพราะเราปลายทางในการใช้ช่อดอก นะครับช่อดอกและเมล็ดกัญชานะครับที่กฎหมายยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่
ยาเสพติดอยู่ครับรวมถึงการขนส่งด้วยครับส่งด้วยใช่ครับ
นะครับเรา การขนส่งด้วยก็จะมีความยุ่งยากแต่ถ้าทำความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเช่นกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็สามารถกรมเองก็จะรับผิดชอบในส่วนการ
ถูกต้อง กรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกใช่ การตอบคำถาม
นำส่วนของช่อดอกและเมล็ดไปใช้เพื่อ
เพื่อทางการแพทย์
ทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยและก็จะมีการขนส่งกรมก็จะมารับนะครับก็ซึ่งสอดคล้องกับการขนส่งยาเสพติดอันนี้กรมก็ดำเนินการให้
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อันนี้เฉพาะการปลูกนะและก็ดีก็เสียเรื่องอื่นนะครับ
ครับ ก็ ข้อดีข้อเสียในส่วนข้อดีก่อนข้อ
ก็ดีครับผม
ดีนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยถ้าเดิมทีของฉบับเดิมเนี่ยต้องเป็นเกี่ยวกับภาครัฐเท่านั้นในการขออนุญาต
ครับ
ต้องครับต้องเป็นชื่อของ ยกตัวอย่าง
อ๋อไม่ใช่อย่างเช่นยกตัวอย่างของ
รพสตผู้ดำเนินกิจการ
ก็จะเป็นผู้อำนวยการรพสต
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับหรือในส่วนของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานของกรมการแพทย์แผนไทย
ครับ
และการแพทย์ทางเลือกซึ่งผมเป็นผู้อำนวยการอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็จะใช้ชื่อผม
ใช่ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันนะครับทำประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ก็ไม่ต้องใช้ละ
ไม่ต้องใช้แล้วครับ
ใช้ชื่อของเกษตรกรได้เลย
ได้เลยเป็นผู้ขอรับอนุญาตหรือเป็นผู้ประกอบการได้เลย
จาก มันก็ง่ายในการที่จะแก้ไขนะครับหรือจะเปลี่ยนแปลงเอกสารนะครับในการยื่นไปใหม่ไม่นั้นไม่ต้องก็ต้องรอผู้อำนวยการ
แก้ไขใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับเรื่อง
นะครับอันนี้ก็ถือว่า
ก็เป็นความง่ายขึ้นเป็นความสะดวกของเกษตรกรนะครับผู้ปลูกกัญชานะครับก็ง่ายขึ้นครับครับวิสาหกิจเองก็สามารถดำเนินการได้เลยนะครับไม่ต้องรอมอบอำนาจ
ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ครับผม ครับ
จาก
อ๋อจากท่านอธิบดีหรือจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับเว้นกรณีเดียวครับกรณีนำเข้าส่งออกของกัญชานะครับในการขออนุญาตครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ต้องไปยื่นที่ กองควบคุมวัตถุเสพติดที่อย. นะครับ
อีกประเด็นหนึ่งก่อนที่น้องนีโน่จะพูดถึงการนำเข้าและส่งออกเมล็ดพันธุ์นะ
ครับ ครับ
มันมีประเด็นการยื่น
การยื่นใช่ครับใช่
เมื่อก่อนถ้าทำกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับทำความร่วมมือเราต้องไปยื่นที่
กับ กรมการแพทย์
กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเพื่อยื่นนำหนังสือส่ง
ถูกต้องครับ กองวัตถุควบคุมยาเสพติดหรืออย.
ครับผมเราไปยื่นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ก็คืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากขึ้นโดยมายื่นที่
ครับผมใช่ครับ สสจครับในพื้นที่
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ที่ปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ก็ถือว่าเราไม่ต้องไปกรุงเทพวันเถอะเรายื่นที่
ถูกต้องครับ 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 ที่จังหวัดพื้นที่ที่ปลูกได้เลยได้ครับใช่ก็สะดวกขึ้นนะครับ
พื้นที่ ได้เลยอันนี้ก็คือประโยชน์ ประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมและส่วนอื่นๆ
ตัวใหม่นะครับใช่ครับ ส่วนอื่นก็ ปลดล็อกเรื่องการนำเข้าส่งออก
อ๋อเมื่อก่อนอาจจะยุ่งยาก
อนุญาตคือเมื่อก่อน
โดยหน่วยงานภาครัฐ
ไม่ได้เลย
นะครับ
เมื่อก่อนไม่ได้เลยในการนำเข้าส่งออกเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้พี่ทราบมาว่าตอนนี้องค์การเภสัชกรรมนะครับเขากำลังเริ่มต้นที่จะส่งออกนะครับ
ครับ
ช่อดอก
ช่อดอกกัญชาครับ
นะครับที่เป็นยาเสพติดแต่ก็ขึ้นอยู่กับปลายทางของประเทศนั้นๆว่ากฎหมาย ของ FDA หรือองค์กรที่เกี่ยวกับการควบคุมยาเสพติดของประเทศปลายทางเนาะที่เราส่งออกว่าแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับรวมถึงมาตรฐาน
นะครับเราก็ต้องไปตกลงนะครับตกลงเพราะฉะนั้นการที่จะลงขายได้หรือส่งออกเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เรา เขากำหนดสเปคไว้ยังไงนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้น
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วองค์การเภสัชกรรมก็กำลังนำร่องอยู่นะครับก็คาดว่าใช้ระยะเวลาประมาณ3ปีเนาะ
ใช่ครับเป็นหนึ่ง ครับผม
แต่ของในส่วนของวิสาหกิจชุมชนไม่แน่ใจว่าจะเริ่มดำเนินการอย่างไรครับกับประเด็นนี้
ครับ ครับในส่วนของประเด็นนำเข้าส่งออกตอนนี้ก็ทางในส่วนของภาคเอกชนนะครับวิสาหกิจก็ดีครับอยู่ในระหว่างการฟอร์มทีมนะครับขับเคลื่อนเต็มที่ครับโดยเฉพาะคณะขับเคลื่อนกัญชานะครับของภาคเอกชนนะครับก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะถกข้อหารือหรือทางออกที่จะนำเข้าและส่งออกให้ซื้อขายกัญชา
ครับผม ให้ได้จริง
ให้ได้จริงครับใช่ครับ
นะครับ ที่จริงกัญชาก็เป็นพืชตัวใหม่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วการส่งออกก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เรื่องง่ายนะครับเพราะจริงๆสเปคต่างประเทศเขาไม่ว่าอายกตัวอย่างเช่นออสเตรเลียเขาก็มีมาตรฐานตั้งแต่แปลงปลูกนะฮะพี่ได้ข่าวว่าแปลงปลูกเองเราก็ต้องมาตรฐานที่
ตัวใหม่ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ประเทศปลายทางก็คืออย่างเช่นออสเตรเลียเองต้องการนะครับอย่างเช่นมาตรฐาน
ใช่ครับ
GAP นะครับการปลูกเกษตรที่ดีหรือมาตรฐานของออร์แกนิก
JP Organic Thailand ใช่ครับ Organic Thailand แปลงปลูกใช่ครับ
ก็ตั้งแต่แปลงปลูกนะครับมาตรฐานของตัววัตถุดิบหรือช่อดอกของกัญชามาตรฐานถ้าเราส่งสารสกัดก็มาตรฐานสารสกัด
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับคือ
นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะส่งออกได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมาตรฐานของปลายทาง
ครับ
ครับเป็นตัวกำหนดว่ามาตรฐานปลายทางของประเทศนั้นๆเนี่ยเขากำหนดมาตรฐานให้เราเดินไปตามอย่างไรนะครับเราถึงจะมากำหนดมาตรฐานในของแปลงปลูกของที่ไทยได้เนี่ยครับงั้นแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งใหม่เลยที่ยังไม่มีใครกำหนดหรือยังไม่มีใครทำเลยงั้นเราต้องเริ่มมาแล้วครับวันนี้คือต้องมาเข้าสู่คำว่ามาตรฐานครับแล้วก็เพื่อที่จะดำเนินการขับเคลื่อนให้มีการซื้อขายกัญชาไม่ว่าทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศได้อย่างแท้จริงครับแล้วเราต้อง
ครับ แต่มันมีคำอยู่ที่น้องนีโน่พูดว่า by product แต่ที่จริงเราต้องเข้าใจว่านะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วตามประมวลกฎหมายหรือพรบยาเสพติดฉบับที่7นะครับที่แก้ไขหรือประมวลกฎหมายยาเสพติดการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์เท่านั้น
ครับ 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 ครับเท่านั้น
แต่กฎหมายในประเทศไทยก็ได้ลดทอนนะฮะ
ครับ
ก็คือกิ่งก้านใบลำต้นและรากนะให้ไปทำตัว product อย่างอื่น
ถูกต้องครับครับใช่ครับ
ครับผม ก็น่าจะเป็นโอกาสและทางเลือกของเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนนะครับในการสร้างเศรษฐกิจ
ก็ ใช่ครับธุรกิจ ใช่ครับ ถูกต้องครับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมาแรงคือใครไม่รู้คำว่ากัญชาเนี่ยครับถือว่าเอาไปแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับ ก็ต้องศึกษากันไปเรียนรู้กันไปนะครับเพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นะครับ
แต่ยังไงน้องนีโน่ก็ว่าเขาถือว่ายังเป็นโอกาสสำหรับคนไทยเกษตรกรไทยนะครับที่
ถูก ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เราคิดว่าหวังว่าสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับคนไทยได้ก็เป็นพืชใหม่
ใช่ครับใช่
นะครับเป็นความหวังใหม่ของคนไทย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ซึ่งน้องนีโน่เองก็เป็นเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเองก็มีความหวัง
มีความหวังครับมีความหวังต้องทำได้ต้องทำได้
ต้องทำได้ ถึงแม้ว่ากฎหมายลูกหรือกฎกระทรวงของกัญชานะครับที่จะ
กฎหมายลูกครับกฎกระทรวงใช่ครับที่กำลังจะทยอยออกมาเรื่อยๆใช่ครับ
ทยอยออกมาก็อาจจะมีทั้งก็จำกัดบ้างบางส่วนแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาส
เป็นครับเป็นคุณครับน่าจะเป็นคุณ
เป็นคุณนะ
ครับเป็นคุณครับกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เกษตรกรผู้ปลูกกัญชานะครับก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปครับในข้อกฎหมายก็ต้องมาปรับใช้ในบริบทนะครับของ
ครับ
ของสภาพณตอนนี้ให้ได้นะครับ
นะครับก่อนจบอยากให้น้องนีโน่ฝากถึงวิสาหกิจหรือกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในสถานะเดียวกับน้องนีโน่ว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจครับในการไม่ว่าจะใครกำลังเริ่มเข้ามาในกลุ่มของการปลูกกัญชาก็ดีนะครับก็อยากให้อย่าเพิ่งท้อนะครับมันไม่มีอะไรง่ายนะครับครับไม่มีอะไรง่ายแล้วก็
ครับ ครับผม ยิ่งวิกฤตยิ่งมีโอกาส
วิกฤตใช่ครับยิ่งวิกฤตคือโอกาสของพวกเรานั้น
ยิ่งไม่มีตลาดยิ่งไอ้ทำให้เราร่ำรวย
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับก็อยากให้กำลังใจครับแล้วก็ศึกษานะครับศึกษาค้นคว้า ครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องใหม่ครับไม่มีใครคือไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ครับแต่พอเรายังไม่เคยทำมาก่อนนะครับมันก็ดูแลว่าเหมือนยากนะครับเราเองก็อยากให้กำลังใจครับแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันครับเพื่อที่จะ
ครับ ครับ กัญชานำไทย
นำชายกัญชานำไทยสมุนไพรสร้างชาตินะครับครับเราต้อง
สมุนไพรสร้างชาตินะครับก็ ครับผม
ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับไปครับ
ครับผมก็
ไปคนเดียวอาจจะไป ได้ไวไปไวครับถ้าอยากไปให้ไกลต้องไปด้วยกันครับผม
ไปไว โอเคก็เป็นถือว่าก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะเป็นสิ่งที่โอกาสแล้วก็
ใช่ใช่ครับ ใช่
กระบวนการคิดของน้องนีโน่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยให้กำลังใจนะครับ ที่จะช่วยให้วิสาหกิจกลุ่มอื่นๆนะครับหันมาสนใจปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ
ครับ ครับ ทานแพทย์ครับก็ยินดีพร้อมที่จะแชร์นะครับแลกเปลี่ยนครับมุมมองใหม่ๆนะครับถ้าพี่ๆหรือท่านไหนที่มีข้อคิดเห็นหรืออื่นๆที่มีความคิดเห็นต่างนะครับพร้อมที่จะแชร์ก็ยินดีครับยินดีครับมาแลกเปลี่ยนกันครับ
ครับผม ครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆอัปเดตนะครับหรือกฎกระทรวงเกี่ยวกับกัญชาที่ทยอยออกมายังไงเดี๋ยวก็คงจะได้พูดคุยกับพี่นีโน่นะครับเดี๋ยวเราจะเชิญมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องนีโน่อย่างมากนะครับที่มาให้
ครับ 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 ยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับ ครับ
ก็ได้ให้มุมมองสะท้อนมุมมองของการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ